จเรตำรวจเรียกตัวผู้สื่อข่าวในจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งเป็นคนที่นำคลิปภาพของนักโทษชายชวลิตทองด้วงเนี่ยออกมาเผยแพร่ว่ามีส่วนพัวพันกับการช่วยเหลือนักโทษชายชวลิตด้วยหรือไม่ครับ พลตำรวจตรีโอภาสทั่งทองผู้บังคับการกองตรวจราชการ 6 สำนักงานจเรตำรวจนะครับได้เรียกตัวนายสวัยรุยันผู้สื่อข่าวในจังหวัดพัทลุงครับที่นายชวลิตทองด้วงหรือว่าแป้งนาโนดเนี่ยส่งคลิปวิดีโอมาให้เผยแพร่เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาไปสอบสวนนะครับที่กองบังคับการ ตำรวจภูธรพัทลุงครับเพื่อที่จะสอบสวนถึงที่มาและการนำส่งข้อมูลซึ่งอาจจะเข้าข่ายการปิดบังข้อมูลช่วยในแป้งหนีไปได้ก็ใช้เวลานานกว่า 3 ชั่วโมงนะครับนายสวัยชี้แจงบอกว่าเป็นเพียงตัวกลางเมื่อได้รับคลิปเนี่ยก็ส่งให้กับต้นสังกัดนะครับซึ่งเป็นไปตามหน้าที่ของผู้สื่อข่าวรายละเอียดในคลิปก็เน้นสื่อสารเรื่องการไม่ได้รับความเป็นธรรมซึ่งคิดว่าไม่มีผลกระทบและเชื่อว่าไม่ใช่การช่วยเหลือเพราะว่าเป็นการนำเสนอข้อมูลอย่างรอบด้านอยู่แล้วครับ
เราต้องมองบริบทของเราว่าเราคือใคร เราทำหน้าที่อะไรในสังคม ต้องมองว่าเราแค่ตัวกลางในการนำเสนอ ไม่ได้ เป็นการช่วยเหลือ เพราะว่าต้องมองว่าสื่อถ้าไม่ทำหน้าที่สื่อแล้วไปทำอะไร ใช่ไหม แล้ววันนี้ไปขายก๋วยเตี๋ยวมันไม่ใช่ เราก็ต้องนำเสนอข่าวทั้งสองด้านเลย ด้านของในการดำเนินคดีเราก็ทำไป ด้านของผู้เสียหายผู้ที่ถูกต้องโทษถูกตามล่าหรือว่าถูกตามจับ เราก็ต้องนำเสนอในเมื่อเรามีข้อมูล มันไม่ได้เป็นการปิดกั้นถามว่าณวันนี้ก็ต้องทำเพื่อประโยชน์สาธารณะทั้งนั้น อยากให้สังคมได้รู้ข้อมูลว่า เหตุเกิดที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ความเป็นจริงไปถึงไหน มุมนี้เป็นอย่างไร มุมโน้นเป็นอย่างไร ก็ต้องมาให้สังคมได้ร่วมกันตัดสินประมาณนั้นมากกว่าครับ
ขณะเดียวกันจเรตำรวจได้มีการเรียกตัวผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเข้าชิงตัวนายสิทธิเดชทรงเดชะหรือว่านายจรวดนะครับผู้ต้องหาคดียาเสพติดจากตำรวจภาค 8 เมื่อปี 2562 หลายคนไปให้ปากคำนะครับเพื่อที่จะรื้อฟื้นคดีนี้โดยผู้ที่ถูกเรียกมาสอบสวนแล้วในตอนนี้ก็คือนายจรวดครับรวมไปถึงร้อยตำรวจตรีธีรวุฒิจันแก้วหรือว่าจ่าเต็ก จ่าสิบเอกสมมิตรหนูเขียวหรือว่าจ่ามิตรรวมไปถึงนายสมชายนุ่นเกลี้ยงหรือว่าประธานติ่งซึ่งส่วนใหญ่ให้ข้อมูลเป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าไม่ได้กังวลกับการถูกเรียกตัวมาสอบสวนอีกครั้งเนื่องจากว่ามีข้อมูลตามหลักฐานการดำเนินคดีก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับสำหรับการติดตามจับกุมในแป้งนาโนดที่หลบหนีนานกว่า 40 วันนะครับล่าสุดตำรวจกองปราบปรามและเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภูธรภาค 9กำลังเร่งแกะรอยเส้นทางและกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะหาเบาะแสในการติดตามตัวมาดำเนินคดีครับซึ่งคาดว่าน่าจะหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว โดยการช่วยเหลือจากกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดและยังให้น้ำหนักกับการหลบหนีในพื้นที่จังหวัดสตูลพัทลุงสงขลาและจังหวัดตรังซึ่งยังมีเบาะแสอยู่เป็นระยะครับ